อ่าสวัสดีครับพอลลี่ครับ
จ้า หวัดดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาสัมผัสพอลลี่เด้อนะครับ มาสองช่องแล้วมันมีหมอรวยนะครับ ช่วยได้พารวยนะครับ แล้วก็แม่ตุ้ยรวยรายวันเนาะนะครับ ที่สองช่องเด้อครับฝากกดติดตามทั้งสองช่องนะครับ เป็นได้แม่ตุ้ยวันนี้มาตามเลยกันครับวันนี้
เรียกกันลาวพัฒนามื้อนี้
ตามเล่าพัฒนาบ่
เอ่อ วันที่สองเมษา
เออนี่ก็ก็ได้
หกแปด
เออนะครับ เพราะว่าวันนี้วันนี้เล่ามาได้อมื้อนี้วัน
วันที่สองเมษา
สองวันสามตรงวันพุธเนาะ
ตรงกับวันพุธ
วันพุธเขาก็จะมาตามเลขเล่าให้พี่น้องเนาะผู้ใดมักเลขเป็นบ้านนะครับ พอลี่เล่าก็เริ่มเฮ็ดดี เริ่มเฮ็ดคล่องแล้วเด้เริ่มจะจับรู้สึกว่าจะเริ่มจับคู่เริ่มจะเข้าแล้วเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวแต่ว่าจับคู่แม่นซื่อๆ
เหลือแต่จับให้มันแม่นจั่งซี้นั่นล่ะ
นะครับ
มึงแล้วก็ได้ แต่ว่าบ่จับยากเดะ
อืม
มันอั่นมีแค่อั่นสามตัวแค่สองคู่หนึ่ง
อืม
แล้วเบิ่งการที่มันออกมาก็จับง่ายง่ายหนึ่ง
ครับผม
เอามื้อนี้หมอรวยเขียนไว้ไปนี่
อ่าหาช่วงเลยพอเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเลย
อ่า
เขียนน้ำคนเนาะ
อันนี้เด้อครับ มื้อนี้ของวันพุธที่สองครับ
อืม
ของวันพุธที่สองก็จับตามนี้ครับ จับบ่หลายคู่
อืม
เบิ่งแล้วออกบ่บ่เกินนี้หรอก
นี่จับสีคู่เหรอ
ครับครับแล้วแต่ผู้สิจับจั่งใดอันนี้จับส่ำนี้
อ๋อ
เป็นไดช่องนี้เห็นบ่
เห็น
เห็นจ้านี่แหมโอ้ยเว้าแข็งกระด้างแท้มันก็
เป็นตำเล่าเนาะเขาเรียกเนาะ
FC เพิ่นคงสิมองเห็นอยู่ที่คันบ่เต็มจั่งใดซ้ายขวาก็จั่งค่อยบอกเออ
ครับผม
เพราะว่าผู้อยู่เทิงพี้บ่เห็นเดะส่ำเล่นบักลี้กันเดะ
จ้ะ เห็นแล้วชัดเจนแล้ว
อืม
อืมครับ
หนึ่งนะครับนี่
ของหมอรวยสิมีความการจับคู่คือกันบ่น้อประชาธิปไตยนี่แต่เก่ามันบ่ค่อย
เอาตามพอลี่เลยครับตามเล่า
คนละนั่นเดะ
มีตัว
อ๋อ
เอ่อตามพอลี่เลย
ลาวที่เฮ็ดออกมานี่ ไอ้ชุดนี้มีออกตรงเลยเดะบ่ค่อยกลับกันดอก
อืมครับ
ออกหน้าตรง นี่นะครับ
พอลี่ก็กำลังเขาไม่เขามือเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ก็เริ่มเริ่มตัดให้กำลังเริ่มจะแม่นแล้วนะครับเปิดก้อนให้แม่นเนาะจับดีๆกับเขาเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เอาวันนี้แก้ตัวเด้อนะครับ พอลี่เราจับให้นะครับ สรุปบางวันนี้โค้งสุดท้ายของวันของวันที่สองเนี่ยเนาะนะครับเป็นตำเล่า
ของวันที่สองครับ
เป็นตำเล่าพอลี่พอลี่จับคู่ให้แล้วเด้อนะครับมื่อนี้นะครับพังมาเลยครับแม่ตุ้ยก็จะมาโชว์ตัวเลขให้เด้อนะครับพอลี่ให้ตามนี้นะครับ นะครับ เป็นตำเล่าคือศูนย์เจ็ดแปดเก้าหนึ่งแปดหกเก้านะครับ เพิ่นเลขหกตัวเพิ่นให้มานะครับ คือศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดหกเก้านะครับ เป็นตัวเด่นแล้วแต่พี่น้องจับตัวเอาเด้อนะครับผู้ตัดเก่งนะครับ อันนี้พอลี่ตัดให้นะครับเราสรุปแล้วว่าพอลี่ตัดให้ประมาณนี้เด้อนะครับตำราวเย็นนี้ด่วนๆเด้อพี่น้องสำหรับผู้มักแนวทางตำราวพอลี่นะครับ
ครับ
เพิ่นก็เริ่มอยู่ตัวแล้วละนะครับ อืมสำหรับแนวทางของพอลี่นะครับมวลเนี่ยก็ฝากไว้นะครับศูนย์เจ็ดแปดเก้าหนึ่งแปดหกเก้านะครับ หรือพี่น้องตัดเก่งกับตัดเอาตามตัวหนังสือสีแดงเด้อนะครับ อืมแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องต้องบ่พลาดโอกาสดีๆนะครับเด้อนะครับ อืม ตามนี้เนาะนะครับแต่ช่วงของมัน
อ๋อสำหรับผู้อั่นว่านี่เอ๊ะมันตัวน้อยแต่สายตาดีบ่น้อ
อ่า
หาเบิ่งยากๆอันมีตัวใหญ่ให้เบิ่งคือกันครับ
เป็นไงนี่เนาะครับเนาะ
ครับเบิ่งเอาชัดๆโลด
อ่าจับพวงนะครับ
อันอันนี้ให้จับเอาบ่จับให้
อ่า
ครับ อันนี้ให้จับเอาเด้อครับ เด้อ
ให้ออกก็จะมาลงนี่เนาะครับเนาะ
ครับออกแล้วจั่งสิลงหม้องอันผลมันนี่ล่ะ
ผลผล ผลหวยนี่เนาะ
หม้องผลหวยนี่ล่ะครับ
อ่าสุขๆมันๆสุขๆคนสำหรับในทางพอลีเด้อนะครับเอานะครับเบิ่งอีกทีหนึ่งก่อนจะปิดรายการเนาะนะครับลงมาแรกในช่วงประมาณในตอนต้นขึ้น รัฐบาลไทยมันออกตัวเก่าพี่น้องเอ้ยนะครับพี่น้อง FC กับพลอยโชคมันกันไปได้เลขตัวเก่างั้นว่าเป็นตุ้ย
แม่นออกหก
โอ้ยเนาะ
ออกอิหยังก็สามหกติ
อืม
ก็ฝันก็บ่ได้เอามาอีกเนาะฝันว่าไปซื้อผักชีลาวอยู่แต่ว่าก็ฝัน
อืม วันออกเล่าแล้ว
ฝันแต่ โดนแล้วมันไปออกลาวสตาร์ทั้งสามตัวก็เลยบ่ได้เอามาอีก คิดว่ามันสิบ่ออกอีก
ครับผม เอาสู่ไหมพี่น้องวันนี้ขอให้โชคมาน้ำตำเล่าพอลี่ไปโชคกันหมานสู่สุขคนสวัสดีครับ
อืม